สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะ
หึ
ตอนนี้นั่งก็อยู่ที่บ้านเซ็ตน้ำอ้อมเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะซึ่งมายามเอื้อยเอื้อยเพิ่นมาจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
อ๋อ อืม อืม
<laughs> เอื้อยผู้บ้านเอื้อยคนละแม่พ่อเดียวกันเนาะก็คือคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโตลูกสาวบอด
อืม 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 เออฟอนเด้ออยู่เนี่ย
เปิดโตเอื้อยเนาะเอื้อย
เพื่อน
ถึงเฮาสิแบบว่าคนละแม่แต่ว่าก็ฮักกันคือ
อืม
แม่เดียวกันหั้นแหละเนาะ
เออฮักแพงกันนี่แหละ
บ่ได้ อีสังบ่ได้มีใจหนึ่งใจสองก็
อืม เออ
ฮักแพงกันก็ดีใจที่แบบว่า
แม่น
เฮาได้เกิดมาเห็นกันน่ะนะ
เออ บ่ได้หามาฮักมาแพงกันมาดิดมา
แม่นพี่น้องว่าข่อยก็เอื้อยหน้าตาคือกันบ่ <laughs> บางคนก็ว่าคือๆน้อยๆหนึ่งเนาะ
แม่นบ่
เออบางคนก็ว่าคือ
อืม
มื้อแลงสีแลงๆหมดแหละสิแบบว่าจักสิได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งเรือนเอื้อยเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นกลับมาต่อเติมเรือน
อืม
แล้วก็จะกลับไปไทยอีกเนาะเอื้อยเนาะ
อืมสิเมื่ออีกในไวๆนี่แหละอาทิตย์หน้า
เมื่อไวๆนี่ก็เลยแบบว่าพาลูกมายามเพิ่น นำเนาะแต่ตอนนี้กำลังย่างไปเรือนอันนั้น เรือนอีแม่ <laughs> ว่าเอื้อยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินน่ะนะเพิ่นมาชั่วคราวเพิ่นก็ยังบ่ทัน
มันหนาอันเดียวกันเนาะหั่นน่ะ
<laughs>
กับน้องแล้วเหรอ
ให้กว่า
เพิ่นมาเอื้อยน้องตะวันนี้
พี่น้องเพิ่นแซว
เออ
วันผู้เวีย
พี่น้องเพิ่นแซว
ไป
คือกันบ่
วันผู้เวียก็ไปทาง
บุญเสียงเวียงมานี่วะ <laughs> นี่ น้าสาวเพิ่นบอกว่า หน้าเดียวกันเพิ่นว่า
หน้าตาคือกันเพิ่นว่าเออ
<laughs> เออบ่ฮู้ว่าคือกันบ่คือกันเนาะแต่พ่อเดียวกันก็สิมีติวคือกันอยู่หั้นแหละเนาะ <laughs> เออ ตอนนี้ก็ฮอดทางถนนใหญ่นี่ก็เป็นเรือนแม่ของเอื้อยเนาะ
อืม
เอื้อยก็มาเฮ็ดกินอยู่หลังนี่พี่น้อง
อืมอืม ยังมาเฮ็ดกินอยู่เรือนอีแม่เรือนข่อยมันซ้ำมีอีสังมันซ้ำแล้วอยู่
เอา อืม
เฮือนครัวบ่ทันแล้ว
มันครัว
คือ แม่น
เออ
คลิปนี้ก็อยากถ่ายเก็บไว้เนาะเพราะว่า นานๆที่
มันมีโอกาสดีๆมาเจอกันเนาะ
เออเฮาจั่งได้มาพบมาพ้อกันจั่งซี้นะ
อืม
เออเก็บไว้เนาะเอื้อยเนาะจักยามเด้
เรือนแม่พี่น้องเรือนแม่เรือนแม่เฒ่าอันนั้น เป็น เมียเก่าของพ่อสนางเนาะ แม่เกินเพิ่นแม่เฒ่าเนี่ย
เพื่อนไก่ทางจั่งซี้บ่ว่าแล้วฝนอยู่เพื่อนหั้นยังสนัด
คุณสนัดนั่งเลยปวดบ่วันบ่ไหว
โอ้เบียร์ใส่มืออันนั้นถูกมั้ย
ว่าเปลี่ยนเลยล่ะ เจเดเอาไปส่งคะแนนอยู่ที่หน้าตามบ่
ขึ้นมาเทิงกินเบียร์เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอื้อยเขานำ อืม
นี่ก็เป็นเพื่อนอีแม่เนาะแม่ของเอื้อย ตอนนี้ก็สิพากันเฮ็ดกินพี่น้องเอื้อยเพิ่นกำลังไฟ สิต้มซี้นควายแน่แล้วก็ต้มซี้นควายใส่บักกะสังพี่น้อง แล้วก็ ไอ้นี่แหละ รุ่นว่าสิเฮ็ดหยังกิน
ตอนนี้ลองทองกระปุ่นกันเด้อ
อืม
กินกับปุ่นไปก่อนวะ
กระปุ่นไปก่อน
ไป
สิแหละ นี่แหละมันแซ่บแน่แตะกอนแห้งบ่ได้แซ่บ
เอื้อยเพิ่นมาสิลองเฮ็ดอาหารไทยให้กินพี่น้อง <laughs> ป้า ข้อยก็ลืมเลยบางทีก็ป้าบางทีก็เอื้อย เฮ็ดซะนั่งก็เอื้อยเอื้อยนำบางที
เจ้าให้ควรเอิ้นป้าเพราะว่าจะเป็นน้องเคย
ก็เอิ้นประจำแหละแต่บางครั้งบางครั้งลืม
ทุ่งเท่าใดนี่เอื้อย
หกพัน
เข้ามาขายน้ำบาท
อืมเข้ามาขาย
เขาเอากันได้พันหนึ่ง
อืม
เขาไปหามาหา
แม่น
พานางน้ำใสมายามป่าแน่เนาะน้ำใสเอ้ย
น้ำใจสบายดีท่านผู้ชมในลูกสบายดีท่านผู้ชม
อืม เงี้ยไว้แต่ว่าพี่น้องแป๊บเดียวนึงเนาะนี่
จังไงตอนไหน
ขนาดเดียงเดียงเดียงอยู่น้ำกันนะยังบ่ฮู้สึกตัวเนาะ
เลี้ยง
ใหญ่แป๊บเดียว คนหาเงินนี่หาบ่ทันแล้วตอนนี้
ฮะเอื้อย
กินกับปุ่นไปก่อนป่าว่าเดี๋ยวเพิ่นสิ
ก่อยปลา
ซื้อปลาว่ะไปปลา แต่ว่าแม่ก็เอาซีนเนาะซีนควายพี่น้องมาผ่าเพิ่นอยู่เพราะว่าว่านี่ควายลุงตายเนาะก็พอดีซื้อมาฝากเพิ่นแม่
อืม อืมเบิ่งแม่สิ
มาที่ป่ามากินนักบัดติ
กินโลกไปกินแล้วกินก้อนเจ้าฮะ เขากินในมื้อเช้า
อืม
กินหนาพี่เด้อ
เออ
บ้านพักต้องต้องแรงแต่งอยู่เสื้อผ้า
อืมก็แม่นหั่นติ
เล็กหน่อยได้แหงเฮือนเนี่ย
เพื่อนบ่ระเบียบเรียบร้อยดอกให้เมียนไปก็คือเก่า
โอ้ของเก่าแล้วบ่ได้สนใจจังนะ
อยู่เฮือนครัวสภาเฮือนครัวบ้านนอกเฮาแน่นี่แหละ
กินกับพด เอ้ย
อ่ะอ่ะกินเองนี่กินเองนะ
ข้างหมอก็
กินกับปุ่นพี่น้อง
อืม อืม
มาตัวเดียวบ้านมาสิพอกินโอ้ยน้องเพิ่น
กินเอง
อืมต้มจืดทันเด้
ก็ได้
เห็นเห็นแม่กินกระปุ่นบ่จะได้ก็ได้กินนำ
อืม
เขา
ขอเย็นได้ไหม
หน้านึกว่าต้มสีแล้วเผาป่าบ่นะตำฮูบ่
อืม
เนาะ
อืม
เออเผาเอาเผาตำฮู
เขาปลาตับหงเอาหวะ
เออเออ
อืม
อืมกับข้าวตาด้วยกัน
ต้องต้มจืดก็มีเพราะแห้ง
เออแม่นแม่นแม่น เออเออเดี๋ยวขอสิไปเอา
อันนี้กินห้องทองก่อนพี่น้องเพราะป่ามันน่ายันหิว มันก็มันเป็นเพศว่าป่าตัวนี้เที่ยงแน่เนาะ
ไก่เลยแหละ
อืมกินกินไปก่อน
โอ้เที่ยงเลยเด้สิบเอ็ด เที่ยงสิบเอ็ดนาที
อืม ตอนนี้ก็ เอื่อยเพิ่นซอยซีนเนาะพี่น้อง ซอยซีนแล้วก็ เมนูมื้อนี้ก็คือแบบสิต้มซีนใส่หมากกะซัง แล้วก็ ตำบักหุ่งเผาปลา อันนี้ก็คือเป็นปลา
นี่บอกปลาเบิ่งสิเอาให้เบิ่งเด้อปลา
เออปลามา
ปลากับปลานิลเนาะ
ปลานิ่นพี่น้อง
เผาเอาเด้เผาปลาตำบักหุ่ง
เอื่อยเพิ่นไปซื้อมาบ้านนี้แบบว่า ได้เอื่อยไปจกอันนี้นี่
มาโอ้ยเฮ็ดบาปหลานนาย
<laughs> เบาบ่ฮู้เรื่องย้อนร้านพี่น้อง เอื้อยเพิ่นไปซื้อมาบ้านเอื้อยหั่นมีแต่ซื้อกินเกือบทุกอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
อืมซื้อเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นบ้านโคกจังซี่นะ
อืมจะซื้ออย่างเดียวออกตลาดคู่มือแล้วนะว่าสิซะ ออกตลาดก็ไม่ได้บ่ได้กินแล้วเธอก็ออกตอนเช้าเดี๋ยวเช้า
ออกตลาดทุกวัน ถ้าบ่มีเงินสิได้กินบ่
บ่บ่กิน
<laughs> บ่มีเงินนี่ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง
กินยากคือหายาก หาบ่เป็นคือเฮาในแห่งเดียวเลย
แม่น
หากบหาเขียดก็บ่เป็น ทั้งผัวทั้งเมียแล้วนะ
อีน้อย
ผัว ผัวเป็นตึกป่าว่าก็เลยแต่ห้อยว่าเครื่องขู่เห็นบ่
แม่นบ่
เออป่าบ่ได้จักโตนะ
เออเอาไปผุนซะ เสียวหลาย เบิ่งสิให้เบิ่งหม้อนะพี่น้อง นี่ก็เป็นหม้อนี่ก็เป็นหม้อที่เฮาสิต้มงัวโอ้ต้มควายเนาะ อ่ะให้เบิ่ง
ว่าแล้วว่าต้มกล้วย
<laughs> ใส่ใบขี้หูดแล้วก็ซิ่งไข่แล้วก็บักกะซังไปเนาะบักกะซังนี่ใส่ไปเบิดเปลือกเลยแล้วก็อันนี้เนาะ อืมจ้ำไปก่อน
โอ้ยมันดื้อบ่ได้นะ มันอะไรนะ โอ้ยเขาดินโยด เริ่ม
เพราะว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันจังสำบายแหน่
แม่นแม่นมันจะบ่รู้บ่สอดคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาเมื่อเขาก็ว่าเฮารักลูกรักเต้าให้มาก็ได้เลยเขา
เฮ็ดชิ้นพี่น้อง
เฮาบ่ต่อก็สร้างแต่ว่าให้เฮา
แจ้งของหา อ่าแม่นบ่ได้เฮามีโตต้นเมื่อพี่นา
มี
อืม ป้ากำลังพักซีนเนาะนี่ชิ้นกล้วย
<laughs> สิ
ว่าพากระดูกเอามาสู่เขาก็สิ
กระดูก <laughs> กระดูกเริ่มซีนนั่นนะพี่น้อง <coughs> ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดซอยดอกป้อนข้าวลูก
บ่เฮ็ดเองหั้นดอก
ที่จะได้กินนี่ ต้ม
ข่อยก็ว่าเจ้ามาข่อยก็เลยว่าเอออยากมายามเจ้าแหน่
แหน่ก็มาแห่งดีแล้วเนาะ
เจ้าไปพุ่นมาผีแหน่ พี่น้อง
มาหาแห่งดีแล้วเนาะ
คือเอื้อยนี่เพิ่นซื้อผู้วันเนาะนางก็บ่ได้บอกผู้วันผู้เวียง
อืม
คองกันบ่ <laughs> น้อยออกนี้ ออกไปไปไปไกลๆมีดไอ้แม่งเอาออกไป
เขาว่าน่ะซื้อผู้วันผู้เวียงดีได้เขาว่า เขาว่าเป็นหยังคือดีแท้เอื้อยเอื้อยไปแล้วถามนะคือชื่อจะคือน้ำชื่อดีแท้ของพ่อตั้งให้ได้พอเราเคยบวชเคยเรียนมาเราก็เลย
อืม
แล้วก็เลยอันนี้เนาะ ชื่อผู้มันดี สุขภาพแข็งแรงดีเพิ่นว่า เริ่มต้นด้วยภูเขาหั่น
แม่นบ่
อืม
แข็งแกร่งว่ะ
เออ
ก็แข็งอีดีนะค่ะไอ้แม่งเอาลูกออกไปดิ อย่างป้าพี่น้อง อันนี้ก็หมอต้มข้วยฮะเนาะมากระซังผู้ลองๆอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องตอนนี้เสร็จแล้วกับต้ม ชิ้นควาย เออป่าเพิ่นก็เฮ็ดถาว่าว่าแม็กไปครับพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นมาทางสวนถ่ายังสิพังสวนอยู่ในบ้านนี่ก็สิฮ้วยสิได้ใช้เวลาหลายวันอยู่เพื่อสิได้เมื่อกินข้าวเพลก่อนตอนนี้ก็เลยเวลามาแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นบ่ายสองแล้วบ่ป่า
ไปทักคืนนี้เนาะ คุณแล้ว
แล้วพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเนี่ย
กินข้าวเด้อพี่น้องนี่ป้าฮะ
โอ้ยยังไปเอิดมันอยู่เนาะ
โอนไทย
น่าเศร้านั่นนี่เราขี่รถไปคนหนึ่งนี่เบิดมากินแล้วกันนะ
ไทย เจ้าที่เล่ามาหมอ
ไปหาผู้เฒ่า กินในลูกไหน
มาแล้วหมดก่อนนะ
เอื้อยจะไปใส่
ใช่ปลาวันเนี่ย
ยาไปเอิดมัน
ไปเอิญ
เป็นไผ กินไปยามันนะ
ยายว่ามาอายบ่
ว่าอายบ่ กินบ่
น้องหน่อยก็เบิ่นผัวมาเนี่ย
เอิญเนาะ
ทุ
กูไปเอิดแล้ว เคยเคยเป็นไง
ตายไปจังดี
พอแสงแม่อีกเหรอ
ฮะถามเรา
เดี๋ยวหักเสียแป้งเสียได้
ผู้ใดพ่อคุณจักสมอ
มาหามา
อ้าผูกแขนกับข่อยมันน่ะเป็นเสี่ยวกันตัว
ดู
น่ะ
เสี่ยวอันนี้เอาเหรอโอ้ยจะไปเห็นตัวแล้วผูกให้ข่อยข่อยก็ผูกให้เรา
น้อง น้องเคยเอื่อย มันอาย มันบ่เคย
แม่กันเสี่ยวมาบอดไปย่ามเฮือนมาซ่าน
เห็นหมอแวกมากับสนางว่าถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็อยากอายแน่เนาะบ่เคยเข้ากล้องไป
บ่อายดอก
สบายเด้อว่าจังหน่อย
ต้องอายเด้ เก็บศพลูกติดอยู่ไผเองบ่แก
เจ้าอายเหรอคะ
ตอนนั้นมีเฮ็ดซอยบ่คงบ่ถึง
เดี๋ยวพี่ตาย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 
ปกติไปเราพี่น้องเนาะเฮ็ดช่อง YouTube ทำอิฐนี่สนางคนหนึงนี่อายอายแท้อายว่าเนาะ
เกินอายมืออิ่มไหมเกินอาย
อืม
อายนี่บ่อิ่มนะเอายังมา
ก็ไอ้กินที่ผ่านมันก็เป็นแค่โทรศัพท์
ทำไมฮะ
เกินอายมันสิอิ่ม
คือกันเนี่ย บ่มีหยังหลายหรอกเนาะ
เอาเขาขึ้นมา
เอาวันนี้ว่าแม่ก็กินข้าวกันพี่น้องไงเดี๋ยวที่ปิดคลิปไปก่อนเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
เลี้ยงปลา
ตอนนะ
เดี๋ยวถ่ายเวลาเดี๋ยว <laughs> นั่นเนาะน้องเคยเคยเพิ่นกินข้าวบ่อิ่ม
ถ่ายได้บ่ทันตอนได้บ่อย
เอาตอนนี้แหละ